ดราก้อนบอลไดมะก็เดินทางมาถึงตอนที่ 18 แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมมาได้เลยครับ หลังจากที่โกคูแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 นะครับแพนซี่ก็ถามบลูมาว่านั่นโกคูเหรอ ส่วนคนอื่นๆต่างก็สะบักสะบอมไปตามๆกัน ก่อนที่โกมาจะถามโกคูว่าจะเล่นกลตลกตลกอะไรอีก แต่แล้วโกคูก็ได้เร่งพลังนะครับ แต่แล้วก็เคลื่อนย้ายในพริบตาต่อยโกมาเข้าแบบจังๆไปหนึ่งหมัด โกมาที่จะสวนกลับไปแต่ก็วืด ก่อนที่จะถูกโกคูเตะเขาให้อีกหนึ่งดอก จากนั้นโกคูก็ปล่อยพลังใส่แบบรัวๆแต่โกมาก็หลบได้ ก่อนที่ทั้งคู่จะแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ซึ่งพอทุกคนเห็นแบบนั้นก็ทำให้พวกเขามีความหวังว่าจะชนะ และส่งกำลังใจไปให้โกคู จากนั้นจอมาดูกับทามากามิก็เข้ามาร่วมสู้ด้วยนะครับ แต่ก็ถูกโกมาซัดปลิวไปคนละทิศคนละทาง แต่แล้วจอมันคูมันก็ขว้างคุกกี้ไปให้กับจอมันดูกิน และบอกกับน้องชายว่ามันก็เพิ่มพลังได้เหมือนกัน ซึ่งพอจอมันดูมันกินคุกกี้เข้าไปก็ทำให้พลังของมันเพิ่มขึ้นจริงๆ และเมื่อมันเห็นโกคูเร่งพลังมันก็ทำตามนะครับทำให้ที่หัวของมันมีหนองงอกออกมาคล้ายกับผมของโกคูกลายเป็นซุปเปอร์จอมันดู จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปฟัดกับโกมาพร้อมๆกัน โดยจอมันดูนั้นจับโกมาเอาไว้ แล้วก็ให้โกคูต่อยเขาแบบจังๆเป็นหนึ่งหมัด จากนั้นจอมันดูมันก็เหวี่ยงโกมาอัดกับภูเขา ก่อนที่โกคูจะพุ่งมาต่อยซ้ำอีกหมัด จากนั้นจอมันดูมันก็รัวหมัดใส่โกมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ จอมันคูก็เชียร์น้องชายว่าเยี่ยมไปเลย นายทำได้ แต่และพลังคุกกี้ของจอมันดูก็หมดนะครับโดยถูกโกมาซัดปลิวกระเด็นไปไกล ก่อนที่โกคูกับทามากามิจะเข้ามาช่วยกันลุม แต่ก็ถูกพลังของเนตรปีศาจที่สามเล่นงานจนกระเด็นไปคนละทาง จากนั้นโกมาก็ตามมาอัดโกคูซ้ำ ต่อด้วยปล่อยพลังใส่อีกดอกทำให้โกคูนั้นสะบักสะบอมจนไม่สามารถต่อสู้ได้อีก โกมาเห็นแบบนั้นก็บอกว่ามันคงจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะจัดการกับพวกเขาให้หมดทุกคนเลยพวกเบจิต้าที่บาดเจ็บหนักจนลุกไม่ขึ้นก็บอกว่าแบบนี้ไม่ได้การแล้ว ในสภาพแบบนี้พวกเขายับยั้งโกมาไม่ได้แน่ แต่ในขณะที่โกมากำลังจะจัดการกับโกคูนะครับบูเนว่าก็เข้ามาและมอบพลังให้กับโกคู ซึ่งมันก็ทำให้โกคูนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 โกมาที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ซัดพลังลูกใหญ่ใส่โกคู แต่โกคูในร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ก็สามารถดันกลับมาได้อย่างสบาย ซึ่งพลังของโกคูในร่างนี้ก็แข็งแกร่งเอามากๆนะครับ ขนาดพิกโกโลยังบอกว่าช่างเป็นคีที่ทรงพลังจริงๆ และซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ในภาคนี้ก็มีหางที่ reference มาจากภาค GT อีกด้วยนะครับ แต่ต่างกันตรงที่ในภาคนี้โกคูจะมีผมสีแดง ส่วนในภาค GT นั้นผมจะสีดำ จากนั้นโกคูกับโกมาก็พุ่งเข้ามาซัดกันอีกรอบ แต่ก็เป็นทางด้านโกคูที่ตอนนี้พลังเหนือกว่าอย่างชัดเจนก่อนที่โกมาจะถูกโกคูจับเหวี่ยงไปอัดกับภูเขาแล้วก็ตามไปซ้ำอีกที แต่ด้วยพลังของเนตรปีศาจที่ 3 ก็ทำให้โกมาซัดโกคูกลับไปได้ก่อนที่ทั้งคู่จะฟัดกันอย่างเมามันอีกรอบ จากนั้นโกมาก็ใช้พลังของเนตรปีศาจที่ 3ทำให้ก้อนหินบริเวณนั้นกลายเป็นกระสุนพุ่งโจมตีโกคู แต่โกคูนั้นก็สามารถหลบได้ และได้ปล่อยพลังใส่โกมาแบบเต็มๆจนบริเวณนั้นสั่นสะเทือนไปหมด แต่ถึงกระนั้นโกมามันก็แทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับโกโลโอและคนอื่นๆจึงได้ไปช่วยอีกรอบ แต่เหลือก็แต่เบจิต้าที่ลุกไม่ไหว จากนั้นทุกคนก็รวมพลังกันรุมอัดโกม่านะครับซึ่งก็ทำให้โกม่านั้นเสียท่าและถูกโกคูไล่อัดจนทะลุภูเขา ซึ่งในขณะที่โกคูกำลังรวบรวมพลังคลื่นเต่านะครับปิโกโลกับโกเรโอก็รวมพลังกันต้านเอาไว้แต่ก็เอาไม่อยู่โกคูที่ยังรวบรวมพลังไม่เสร็จจึงได้ถูกโกม่าพุ่งมาอัดจนแทบสติหลุด แต่ถึงกระนั้นโกคูก็ยังสามารถปล่อยพลังคลื่นเต่าที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดใส่โกม่าไปแบบเต็มๆซึ่งด้วยพลังทำลายล้างนี้นะครับก็ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ส่วนโกม่าก็จมดินหายไปในหลุมนั้น แต่แล้วทุกอย่างก็ยังไม่จบนะครับเพราะด้วยพลังของเนตรปีศาจที่ 3 ก็ทำให้เกิดสนามพลังล้อมรอบบริเวณนั้นเอาไว้ จากนั้นโกม่าก็โผล่ขึ้นมาจากหลุมพร้อมกับร่างกายที่ใหญ่โตกว่าเก่าหลายเท่า และโจมตีโกคูจนกระเด็น จากนั้นโกม่าก็ใช้พลังของเนตรปีศาจที่ 3 ตรึงร่างของโกคูเอาไว้ จากนั้นก็ดูดพลังของเขาจนกลับไปเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 โกคูที่ไม่มีทางหนีก็บอกว่าการมองเห็นระดับ 3 นี้มันทรงพลังขนาดนี้เลยเหรอก่อนที่จะถูกดูดพลังไปเรื่อยๆจนกลับคืนร่างปกติ ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับอเลนซึก็ได้ติดต่อมาหาโกริโอ ให้เขาเอาดราก้อนบอลอีก 2 ลูกที่อยู่กับเขามาให้เธอ โกริโอเลยเดินไปบอกกับไฮบิสว่าตรงนี้มันอันตราย ส่งดราก้อนบอลมาเดี๋ยวเขาจะดูแลเอง จากนั้นโกริโอก็นำดราก้อนบอลทั้งหมดมารวมกัน ซึ่งอาเลนซึก็บอกว่าเธอจะใช้ดราก้อนบอลเพื่อขอพร และเธอจะเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรปีศาจคนใหม่ที่มีพลังเวทมนต์ที่ทรงอานุภาพที่สุด และก็โค่นโกม่าลงซะ จากนั้นอาเลนซึก็บอกให้โกริโอเรียกเทพเจ้ามังกรโปลุนก้าออกมา เพราะเธอได้ให้โกริโอนั้นไปเรียนภาษาของดาวนาเมกมาแล้วซึ่งด้วยความผูกพันที่เคยร่วมเดินทางและผจญภัยมากับพวกโกคู ก็ทำให้โกริโอนั้นไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายโกริโอก็ได้ท่องคาถาเป็นภาษาดาวนาเมกอัญเชิญเทพเจ้ามังกรโปลุนก้าออกมาซึ่งรูปร่างหน้าตาของเทพเจ้ามังกรโปลุนก้าก็เหมือนกับเทพเจ้ามังกรเชลลอของดาวนาเมกเปียบเลยนะครับ ต่างกันตรงที่เทพเจ้ามังกรโปลุนก้าจะมีร่างกายสีแดง ส่วนเทพเจ้ามังกรเชลลอนนั้นจะมีร่างกายสีเขียวแฮนซี่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่านั่นเป็นฝีมือของโกริโองั้นเหรอล้อกันเล่นใช่ไหมทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าโกริโอหักหลังพวกเขา และเขาก็ทำงานให้อาริสึมาโดยตลอดแถมยังพูดภาษาดาวนาเมกได้อีกด้วย จากนั้นเทพเจ้ามังกรโปลุนก้าก็บอกให้พวกเขากล่าวความปรารถนาออกมา เขาจะทำให้มันสำเร็จสมหวังตามปรารถนา โกมาที่เห็นแบบนั้นก็พุ่งเข้าไปโจมตีเทพเจ้ามังกรโปลุนก้า แต่ก็ถูกโปลุนก้าดีดกระเด็นกลับไป จากนั้นอาริสึก็สั่งให้โกริโอบอกความปรารถนาแก่โปลุนก้าไป บอกให้เขาทำให้เธอได้เป็นเจ้าแห่งอาณาจักรปีศาจพร้อมด้วยพลังเวทมนต์อันทรงอานุภาพ ซึ่งโกริโอก็ลังเลอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะพูดความปรารถนาเป็นภาษาดาวนาเมกแต่ความปรารถนาที่โกริโอบอกไปนั้นแท้จริงจะเป็นอะไรก็คงต้องรอติดตามตอนหน้ากันนะครับแล้วเนื้อหาในดราก้อนบอลไดมะตอนที่ 18 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ